สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปครับมาพบมาปล่อยอีกแล้วครับพอน้องน้ำอิงไทบ้าน Official ครับ หลังจากเขามาต้มหอยแล้วเขาจะเอาหอยไป แกะเปลือกครับ แกะเปลือกเอาหน่วยมัน เดี๋ยวอันนี้ไปก่อนไว้นี่ก็ได้ ครับต้มเสร็จแล้วสุกแล้วล่ะ คือ ต้มโดนแล้วครับผม เอาสปังแกะเปลือกมัน
หอมอ่ะ
บ่ดิเฮ็ดหยังคือสิหอมแล้วลูก หอยหิด แกะเปลือกออกครับผม นี่ ระวังนะลูกน้ำร้อน
จ้า
ครับเดี๋ยวไล่เติมอยู่ครับ
พอได้มันเหียอยู่เด้
เออบ่เป็นหยัง แล้วก็เก็บใส่ สุดท้ายหาพ่อนะมั้งล่ะ ใครเห็นพ่อน้ำตัวลูก ห่อนๆครับ ล้างน้ำเย็นเล็กน้อย จะไปแกะง่าย
เห็นทั้งคนทั้งมาหอย
เออดีมาก เราจะมาแกะแล้วก็มาคั่นไว้ครับผม มาคั่นไว้ ครับอันนี้แกะบางอย่างขั้นที่บริใส่ซอนครับเคาะออกก็ได้นะครับ
ฮะคอออกก็ได้เหรอ
แม่นโอ้ร้อนร้อน เดี๋ยวมันร้อน เอาสิแกะเอาตามออกนะครับนี่หอยเชอรี่ เนี่ยครับอีสานบ้านเขาหากินง่ายอย่างนี้แหละครับผม อันนี้บ่ได้หากินนะครับแม่นผู้ใดเอามาให้บุ
แม่อุ้ยมั้ง
แม่นไผเอามาให้หรือว่าเพิ่นซื้อไว้ได้บุครับ ผมไปเอามาเมื่อเช้าจากในบ้านครับ ร้อนร้อนให้มัน เย็นเล็กน้อยก็ เอาไปแกะตามานะครับมาเบิ่งตา ตาหอยเชอรี่ นี่ครับ ตามันเป็นแบบนี้เอาแกะออกเลยครับ คอก็ได้นะ คอออกง่ายอันนี้ครับเอาครับ ใส่มัน
ทำไมใส่กินไม่ได้อ่ะ
มีขี่ลูก
ฮะ
มันเทียนก็มีขี่
อ๋อ
มีขี่หอยม้วนขี่หยังดอก ครับคอออกง่ายง่าย ร้อนร้อน ครับแกะออกอันไหนบ่เขาก็เอาทีม อันใดคอบ่ออก เขาค่อยใส่ซ้อนเอาครับ
พอไอ้หนูเจ็บหมดเลยอะ
อ๋อถอยไปอีกนะลูกเขาห่มเนี่ย
โอ้ย
เอาตั้งอันนี้ไปนั่งเอานี่ นั่งเอา
ชอบคุณจ้า
มือนี้ใครเนี่ยครับมีตากล้อง มีคนมาถือกล้องให้ครับ ตัวใหญ่เฮ็ดผู้เดียวมันก็เฮ็ดยากเนาะ
แต่มือนี่หนูนอนนานี่นา สุเทียนอนนาบ่สวยพอเลย
ตามมันก็จิ้มเลย ร้อนร้อน
หนูเพิ่งหูแล้วเนี่ย คอออกมันก็ออกได้อะ
ออกลูก ถ้าบ่ออกเขาก็ใส่แซวใส่ซ่อน
ใช้ท่อนแค่ออกมาเหรอ
จ้ะ
มันอมน้ำไปเยอะเลย แบบนี้มันตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเราต้องต้มไหมลูก
อ๋อ
ก็ต้มธรรมดาครับใส่น้ำเปล่าใส่เกลือนิดนึง บางคนก็ใส่ตะไคร้ครับ เดี๋ยวเพิ่มหอมไปแต่ผมไม่ได้ใส่หัวตะไคร้
มากินอ่ะ
โอ้ย
อยากลองกิน
ใหญ่ยังเลยครับไง
นี่
หอมบักไงเลยครับ
อยากลองกินอันนึงอ่ะ
บ่ได้ลูกต้องคั่นก่อนครับ
ฮะ
ต้องเอาไปคั่นก่อนคั่นให้มันสะอาดสะอาด
ต้องเอาไปคั่นเหรอ
เขาแกะแล้วได้หัวมันแล้วเขาคั่นน้ำ ใส่เกลือคั่นใส่เกลือครับ ใส่บักนาว เดี๋ยวมันนี่ลองจะเอาโซดาลองล้างลองเบิ่งครับมันจะเป็นแนวใด สิได้เพราะ น่าสิได้พ่อก้อยเพราะใส่ตำบักหุ่งอยู่ครับนี่ ก้อยบักหอย บ้านเขาเอิ้นก้อยเนาะคนไทยก็เอิ้นลาบบักหอย ทำได้ลูก คิด ออกครับแจบยากปานใด
เดี๋ยวขอ
ทายเบิ่งนี่ทายเบิ่งพอ เฮ็ดดีๆเอานั่นละค่อยนี่ถือให้พอดีๆนะ
โอเคจ้ะ
นี่ครับ ที่แกะตามันออกเอาใส่ออก เคาะนี่ครับโลน สะบัดแห้งๆจักหน่อยครับใส่แห้งสะบัดนิดนึงครับ นี่ครับ สะบัดก็ออกแล้ว
หอยเชอรี่น่ากินมากเลยอะ
ครับนี่เริ่มได้หลายแล้ว
บ้าหนูจะเอาอีก กินสองคนได้ไหมกินคนเดียว
ต้องแก้เบิดล่ะลูก
มันแกว่าหมดอะ เน่าถิ่ม
เออพี่ยังสั่นทำไม
ที่หนูถือกล่องบดีหมดมันกัดหนู แต่มันก็บ่เหี่ยได้กล่องอ่ะ อุ้ยพ่ออันนี้คืออย่างไรอันนั้น
ข้าวไส้มันลูก
ใช่มันเหี่ยได้เหรอ
นี่ไส้มันขี้มันแล้วก็ออกให้หมด เอาคันแล้วๆนะครับสมมติเอาคันแล้วๆเขาก็จะได้พาเพราะมันหน่วยใหญ่นะครับ พาเครื่องก็ได้แล้วแต่คนมักตอนหน่อยตอนใหญ่ครับ
หนูมักตอนใหญ่ เห็นมือแกะหอย
ใกล้แล้วละครับ
แกะแล้วอย่างเหลือบักหลาย เหลือบักไหนเนาะ อุ้ยอุ้ย
ดูดอกเลย
รู้ดูมาจากน้ำเลยอะพอบ่หอแล้วเหรอ
เย็นละ ก็นั่งอยู่หมู่ห้อง นก
นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้
เอาหน่ะมานั่งยับมานั่งมานั่งดีๆมันปวดขา
เขาอนุญาตนั่งนะคะ พอแบบทำไมอ่ะ พอเอ็ด ทำไมพอเอ็ดทำไมอ่ะ
เขาอื่นน้ำลาย
อ๋อ เหม็นยังอ่ะ
จักแล้ว ขันบ่ออกเขาก็เมื่อแก้วครับ อันใดซิดบ่ค่อยออกบันไดก็ได้
ไหนบอกว่าคัน
ซิดบ่ออกก็เมื่อแก้วออก
บ่เอาชัวบ่เอาช้อนสวยอ่ะ
มันออกง่ายอยู่ลูก
อ๋อ มันเป็นอะไรยากนะ โอ้ แบบต้นมักใหญ่เลยอ่ะ
ใกล้แล้ว ตามัน
เหลืออีกนิดเดียว
ขันบ่ตาออก ผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวมันเห็นปวดหลัง ปวดหลังปวดนี่เฮ็ดให้เป็นลูกหรือจังใดนี่นะครับบางคนก็ได้จอหลัง
เออหนูเสียว
จอหลังเอายางออกจังซี่นะครับ
พอเมือกอีหยังอยู่หม้องนั้นอ่ะ
อยากให้ดูปวดหัว เมื่อบอกว่าไง ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็เฮาต้องเฮ็ดให้สะอาดนะครับล้างสะอาดคั่นให้สะอาด นี่ครับเมือกมัน
ทำไมเปลือกมะหอยมันยังอยู่อยู่อ่ะ
ฮะ
เปลือกมะหอยมันยังเต็มอยู่น่ะ
เออมันก็ค่อยเบิดไปแล้วลูก
ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
หนูยืนเมื่อยจนหิวน้ำแล้วนะ ตอนนี้คืออย่าง ฟองน้ำอ่ะ
ฟองน้ำ
มันก็เป็นแบบ
เอาไว้นั่น ตัวนี้ก็บอก นี่ เอาอยู่มาหาใส่กล่องพอมันแล้วนะ
แล้วสิอดจังใด อดหาที่อื่นล่ะ แล้วหนูสิไปจังใด
นี่ก็บรรยากาศบ่ฮ้อนมาได้ครับถ่ายรอบๆให้เพิ่นเบิ่งบ่ฮ้อน กระแดดอยู่ครับบ่ฮ้อนปานใด มื้อเช้าก็ฝนพอลิ่นๆนี่แหละครับ
ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้ว คนละสามครึ่ง ไปนะ อะไรคนละสามครึ่ง ก็เฮากินสองแล้ว เอาไปกินตำบักหุ่งหนึ่งก็เป็นสามเลย สองบวกหนึ่งได้ สองบวกหนึ่งได้ ฮะ สองบวกหนึ่งได้ สองบวกหนึ่งได้สาม ได้ปะ จ้ะ เอาเพราะอะไรจะบอก มันเอาไปคิดพ่อ พ่อจะตัดกินได้ แต่หนูเอาหลาย พ่อจะตัดกินได้ เข้าใจปะ หนูไม่ต้องพูดก็ได้ ให้พ่อพูดคนเดียว ได้แล้วครับผม ได้แล้ว ก้อยแซ่บๆครับผม ล้างดีๆ มีก้อยกับใส่ตำบักหุ่งครับ หอยเชอรี่แซ่บครับ ไม่จี้อะไรครับ จี้หอย จี้กินกับแจ่วครับ ตำแจ่วแซ่บๆ เผ็ดๆ ส้มๆครับผม พี่กล่องตรงไหนลูก จี้แซ่บๆ แจ่วเผ็ดๆ ได้แล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้บ่ครับ จิ้มเอา เอาด้ามซ้อนครับ ปลายซ้อนครับ จิ้มออกมาครับผม ใกล้แล้วครับ สองวันสุดท้ายแล้ว นี่ครับ หลังจากเฮาใส่บักนาวกับเกลือ เฮาก็คั้นออกดีๆครับ ใส่ละมือเฮาเนี่ยคั้น
คือข้าวหนูหมดร้อย
อ๋อครับผม คั้นออกดีๆ ครับ ขนาดใส่โซดาล้างครับ ดำปื้อเลยครับผม มันก็ธรรมดาครับ หอยนา มันอยู่กับท่งกับท่าครับผม มันอยู่กับน้ำเนาะ มันก็อยู่กับขี้ตมขี้โคลนครับผม ก็ต้องสกปรกเล็กน้อย มันก็เฮ็ดมาล้างทีละครับ ล้างไว้สักหน่อย ก็เริ่มสะอาดจักหน่อยแล้วครับ คือก่อน เริ่มขาวเริ่มจักหน่อยละ ก็ดูดีจักหน่อยครับผม ก็บ่ได้ถือว่าสะอาดคักครับ ค่อยล้างไป เพราะว่าพอมาหลายเมื่อบักนาว เดี๋ยวต้องไปซื้อบักนาวแป๊บเดียว คั้น เอ้า ลืมควาย ลืมควาย คั้นออกครับ ครับ ขนาดล้างประมาณสามน้ำนะครับ บักนาวเบิด ไปซื้อบักนาวมาครับผม นี่ ได้นาวมาใส่แล้วครับ บักนาวเบิด มะนาวหมดครับผม ไปซื้อมะนาวมาใหม่ เพิ่งซื้อมะนาวมา บัดนี้ใส่สองหน่วยนะครับ มีบักนาวหลาย คั้นคือเก่า ใส่มือคั้นคือเก่าครับ หัวก็เหี่ยดีครับ นี่ครับ กำลังขาว กำลังแจ้งออกขาวออก ถอยหลังมาอีกลูก มันแดด แต่มาอยู่มุมพี้ มุมพี้ มุมพี้ มานั่งมุมพี้ เปลี่ยนมุมครับ ตากล้องฮ้อน เข้าไปอีก เข้าไปอีกจักหน่อย เออ เหยียบผักพ่อเด้อ
ฮะ โอเค นะครับ น้ำไม่ดำจ้ะ อันนี้ ถือกล้องดีๆ ลูก มากันเป็นอันสุดท้ายครับ เอาดีละ คือใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับผม พอละ
น่าสิสะอาดแล้วล่ะครับ น้ำอีก น่าจะได้ที่ละ เรียบร้อยครับ มาซอยครับผม ครับ ซอยแบ่งเคิ่ง <coughs> เหลือหั่นครับ หั่นแบ่งเคิ่ง ซอยแบ่งเคิ่งครับ นี่ พอดีกิน
ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ ได้หลายอยู่
ของโปรดหนูเลยเตียว
ของโปรดหนูเลย พ่อเฮ็ดไวแท้
เร็วๆ ค่อยแล้วเร็ว ถือว่าได้หลายอยู่ครับ ได้เยอะอยู่ ก็ฝากให้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแน่ ฝากแน่ มันเป็นช่องทาง คันเป็นช่องทางหาเงินหาคำครับ ก็ฝากคอย ก็ฝากสนับสนุนนะครับผม พอได้เงินซื้อขนมให้ลูกเต้าครับ ฝากกดติดตามครับ ช่องพ่อน้องน้ำอิงไทบ้านครับผม ฝากกดนำแน่ ตอนนี้ก็ฝากทั้งช่องทางครับ ทั้งสองสามช่องทางครับผม สิเป็นทางเฟซแน่ ทางยูทูบแน่ครับ และติ๊กต็อก ฝากกดติดตามให้นำแน่ครับ คนติดตามทางช่องยูทูบทางเดียวครับ ก็หลายแล้ว ประมาณ 5,000 กว่า 5,400 ครับ แต่ว่าทางช่องยูทูบครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ คนติดตามเพิ่มมาแล้วเป็น 500 คนครับ ประมาณ 500 คนครับผม ก็ฝากกดติดตามมันได้หลายเด้อครับ ฝากสนับสนุนหลายแน่ พอได้สร้างรายได้ได้ พอได้เงินซื้อขนมส่งลูกไปโรงเรียนครับผม พอมีรายได้เพิ่ม ใกล้แล้วใกล้แล้วหั่นใกล้แล้วครับ หั่นออกแล้วก็เป็นตาเบิ่งครับ ถือดีๆ ลูกกวาง
พ่อ
จ้ะ ผูกไว้อยู่ ผูกไว้อยู่
อ๋อ ผูกตอนไหนอะ
ผูกว่างหั่นล่ะ เอา เรียบร้อยครับผม เอาก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวมาฝากติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าสิเฮ็ดหยังสู่กินสู่เบิ่งครับ น่าจะเป็นก้อยครับ กับจ่งไว้กินกับตำบักหุ่งยามแลงครับผม เอาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ สวัสดีครับ